ทะเลสาบเครเซนในรัฐวอชิงตัน ประเทศสหรัฐอเมริกา นับว่าเป็นอีกหนึ่งทะเลสาบที่เงียบสงบ รายล้อมไปด้วยธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ แน่นอนว่ามันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกเนี่ยอยากจะไปสัมผัสสักครั้ง ด้วยผืนน้ำที่ใสนะครับ สะท้อนภาพภูเขาด้านหลัง นับว่าเป็นทัศนียภาพที่งดงามจริงๆ แต่ใครจะไปรู้ครับว่าทะเลสาบที่มีความลึกถึง 180 เมตรนี้ ภายใต้ทะเลสาบจะมีปริศนาอะไรซุกซ่อนอยู่ วันนี้ครับพี่แฮมมีเรื่องราวสิ่งที่อยู่ใต้ทะเลสาบนี้มาเล่าให้กับทุกคนฟังใน episode ที่ 129 ครับ พบกับเรื่องราวที่คุณอาจจะหาไม่เจอ แต่เราเจอใน File Not Found Podcast brought to you by
ใหม่ สกินแคร์จากศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Series ตุนน้ำลึก ล็อกผิวฉ่ำนาน 72 ชั่วโมง
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ File Not Found Podcast ครับ วันนี้คุณอยู่กับผมแฮม ธัชพลเช่นเคยนะครับ เรามากันใน episode ที่ 129 แล้วนะครับ ตอนนี้ครับพี่แฮมก็เพิ่งมีโอกาสนะครับไปพักผ่อนต่างจังหวัดมาอีกแล้วนะครับ ก็คือไปเที่ยวทะเลเหมือนเดิม ดังนั้นใครที่เป็นเพื่อนๆกับพี่แฮมใน Facebook เนี่ยก็จะเห็นว่าพี่แฮมชอบไปเที่ยวทะเลมากๆครับ แต่ว่าทะเลเนี่ยมันก็ไม่ใช่มีแค่ทะเลน้ำเค็มอย่างเดียวใช่ไหมครับ มันจะมีเรื่องของทะเลสาบด้วยนะครับ ส่วนตัวเนี่ยพี่แฮมยังไม่เคยไปเที่ยวทะเลสาบแบบ จริงๆจังๆเนาะ เพื่อนๆที่เคยไปเที่ยวทะเลสาบเนี่ยก็สามารถที่จะมาวางยาได้นะครับ เพื่อให้พี่แฮมเนี่ยอยากจะเปลี่ยนจากทะเลน้ำเค็มเนี่ยไปเที่ยวทะเลสาบกันบ้าง ก็มาแบ่งปันประสบการณ์การท่องเที่ยวทะเลสาบกันได้ ส่วนวันนี้ครับเรื่องราวก็จะเกี่ยวกับสิ่งสิ่งหนึ่งครับที่มันอยู่ใต้ก้นทะเลสาบ โดยที่ไม่มีใครรู้เลยครับว่าทะเลสาบที่มันงดงามงดงามที่เราเห็นผืนน้ำสดใสเนี่ยข้างใต้มันมีอะไรที่น่ากลัวมากๆซ่อนอยู่ แต่ก่อนที่จะไปเล่าคดีนี้ครับก็ต้องเตือนกันเหมือนเดิมเลยว่า File Not Found ไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภทครับทุกเรื่องที่นำมาเล่าเนี่ยอยากให้ฟังไว้เป็นแนวทางในการป้องกันตัวเอง เรามาถอดบทเรียนจากอดีตที่มันเลวร้ายไม่ให้เกิดกับเรา แล้วก็คนที่เรารักครับน้องๆอายุต่ำกว่า 18 ปีตอนนี้อย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่มาด้วยนะครับถึงเนื้อหาจะไม่ได้โหดร้ายทารุณเนี่ยแต่การได้นั่งฟังนะครับกับคุณพ่อคุณแม่ก็จะเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่ดีๆเนาะหลายๆคนคอมเมนต์บอกพี่แฮมว่าเนี่ยเปิดให้แม่ฟังจนกระทั่งคุณแม่มาเป็นแฟนรายการของพี่แฮมแล้ว หรือคุณพ่อเป็นแฟนรายการของพี่แฮมแล้วก็กราบขอบพระคุณทุกคนมากๆแล้วก็ยินดีนะครับต้อนรับทุกเพศทุกวัยทีเดียวเลยนะครับสำหรับรายการนี้เอาละเรียกว่าหยอดกันเรียบร้อยแล้วก็เข้าสู่คดีในวันนี้กันเลยดีกว่าครับสำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้ครับเกิดขึ้นที่ทะเลสาบเครเซนส์ครับโดยทะเลสาบแห่งนี้ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติโอลิมปิก National Park นะครับในแคลลัมคันทรีครับรัฐวอชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกา ทะเลสาบเครเซนแห่งนี้เนี่ยนับว่าเป็นทะเลสาบที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวสายธรรมชาติเลยนะครับเพราะว่าที่เนี่ยมันห้อมล้อมครับไปด้วยสภาพแวดล้อมที่เรียกว่ามันยังอุดมสมบูรณ์มากๆน้ำในทะเลสาบนี่มันใสมากครับใสบริสุทธิ์บวกกับภาพสะท้อนครับของยอดเขาหิมะที่มันอยู่ข้างหลังเพื่อนๆจินตนาการตามเนาะพอมีภูเขาหิมะอยู่ข้างหลังเนี่ยผืนน้ำที่มันใสๆเนี่ยมันสะท้อนเห็นภูเขาครับมันแบบงดงามเกินบรรยายจริงๆดังนั้นครับสิ่งนี้เรียกว่าเป็นของขวัญจากธรรมชาติครับที่ทำให้นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเนี่ยอยากจะไปลองสัมผัสและเห็นด้วยตาตัวเองสักครั้ง แถมทะเลสาบแห่งนี้ครับยังมีความลึกของน้ำเนี่ยค่อนข้างสูงพอสมควรเลยเนาะโดยระดับความลึกสูงสุดนะครับของทะเลสาบแห่งนี้ก็คือ180 เมตรครับซึ่งก็ถือว่าลึกมากๆนะถ้าเทียบกับทะเลสาบทั่วๆไป แต่ใครจะไปรู้ครับ ว่าทะเลสาบที่มันสวยงามแห่งนี้ด้านล่างผืนน้ำที่มันทั้งใสแล้วก็ลึกเนี่ยมันจะมีความสยองอะไรซุกซ่อนอยู่โดยในช่วงบ่ายวันธรรมดาวันหนึ่งเลยครับของวันที่6กรกฎาคมปี 1940 วันนั้นเป็นวันที่อากาศดีมากครับท้องฟ้าปลอดโปร่งอากาศแจ่มใสแสงแดดจ้าครับแล้วก็อบอุ่นมากๆดูแล้วมันเป็นวันที่ perfect มากๆสำหรับนักท่องเที่ยวหรือคนที่ชื่นชอบการตกปลาครับซึ่งมันรวมไปถึงคุณหลุยลอฟ ซึ่งเขานะครับก็ชวนพี่ชายของเขาเนี่ยมาที่ทะเลสาบแห่งนี้เพื่อทำการออกเรือครับแล้วก็มาตกปลาที่ทะเลสาบ แต่ในขณะที่พวกเขากำลังนั่งอยู่บนเรือครับบรรยากาศมันก็เงียบสงบเนาะเพราะว่ามันรายล้อมไปด้วยธรรมชาติคุณหลุยเนี่ยได้ชำเลืองครับ ไปเห็นอะไรบางอย่างเนี่ยมันลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่เหนือผิวน้ำใกล้ๆกับชายฝั่งและเนื่องจากระยะของวัตถุปริศนาอันนั้นครับมันไม่ได้ไกลจากเรือของพวกเขามากคุณหลุยก็เลยตัดสินใจครับด้วยความอยากรู้แหละครับก็เลยพายเข้าไปตรวจสอบดูจะได้หายสงสัย และเมื่อพวกเขาพายเข้าไปใกล้ๆเนี่ยเขาก็พบว่าวัตถุอันนั้นครับมันมีลักษณะใหญ่ๆเหมือนลักษณะคล้ายๆกับซากสัตว์นะครับขนาดใหญ่ที่น่าจะจมน้ำเสียชีวิตแล้วมันก็ลอยขึ้นอืดขึ้นมา แต่เมื่อสังเกตดีๆครับ วัตถุที่มันปกคลุมหรือว่าห่อเนี่ยมันกลับกลายเป็นผ้าห่มครับเพื่อนๆผ้าห่มลายทางสีเทาซึ่งมันเป็นอะไรที่แปลกมากๆเลยใช่ไหมครับถ้าสัตว์เนี่ยมันจะตกลงไปตายแล้วก็ต้องมีคนเอาผ้าห่มมาห่มเนี่ยดังนั้นครับพวกเขาเพ่งดูดีๆแล้วเนี่ยกับบวกกับไอ้สิ่งที่มันห่อหุ้มอยู่เนี่ยมันเป็นผ้าเนี่ยพวกเขาก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นสัตว์แล้วครับ และเมื่อดูชัดๆดูดีๆอีกทีเนี่ยเพ่งพินิจพิจารณาแล้วเนี่ยก็พบได้ทันทีแหละครับว่ามันคือศพของมนุษย์ครับเมื่อมั่นใจว่ามันเป็นศพของมนุษย์แล้วเนี่ยโหคุณหลุยกับน้องชายครับก็รีบแบบจ้ำเลยครับพายเรือกลับขึ้นฝั่งทันที เพื่อที่จะไปยังท่าเรือครับของ เป็นโรงเพาะปลาเทรานะครับแห่งรัฐวอชิงตันซึ่งเป็นสถานที่ที่พวกเขาทำงานอยู่นั่นแหละก็คือทำงานอยู่ใกล้ๆทะเลสาบแห่งนี้โดยคุณหลุยเนี่ยไปแจ้งกับผู้จัดการครับของโรงฟักปลาเทราแห่งนี้ที่เขาทำงานเนาะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเขาออกไปตกปลาแล้วปรากฏว่าสิ่งที่พวกเขาเจอเนี่ยมันเป็นศพคนมันมีศพคนลอยขึ้นมาในทะเลสาบตอนแรกครับผู้จัดการคนนี้ฟังก็โหหัวเราะครับไม่เชื่อครับบอกว่าสองคนนี้น่าจะดูผิดครับมันจะเป็นไปได้ยังไงมันจะมีศพคนไปลอยอยู่ในทะเลสาบได้ยังไงตัวผู้จัดการครับก็บอกว่าเฮ้ยนายดูผิดหรือเปล่ามันน่าจะเป็นศพกวางหรือเปล่านะแต่สองพี่น้องยังคงยืนยันในสิ่งที่ตัวเองเห็นครับพวกเขาบอกว่าพวกเขานี่แบบโหเพ่งพินิจพิจารณาดูอยู่นานเลยนะแล้วก็มั่นใจมากๆครับว่านั่นคือศพของมนุษย์ครับและพวกเขาก็มั่นใจอีกด้วยว่าศพศพนั้นเป็นศพของผู้หญิงครับ เพราะว่าเธอเนี่ยสวมชุดแบบเป็นชุดผู้หญิงเนาะเป็นชุดเดรสสีเขียวครับแล้วก็ห่อด้วยผ้าห่มลายทางสีเทาๆในเมื่อสองพี่น้องนี่ยืนยันมาขนาดนี้ครับผู้จัดการก็ต้องไปพิสูจน์ด้วยตาของตัวเองพวกเขาทั้ง3คนครับก็เลยล่องเรือไปยังจุดที่คุณหลุยแล้วก็ น้องชายของเขาครับไปดูนะครับว่าเอ้ยจุดเกิดเหตุมันอยู่ตรงไหนและเมื่อไปถึงผู้จัดการก็เห็นแจ้งแจ่มชัดเลยครับว่าสิ่งที่สองคนนี้พูดเนี่ยมันเป็นความจริงครับพวกเขาก็เลยรีบพายเรือกลับเหมือนเดิมเลยครับกลับมาที่ฝั่งเพื่อคราวนี้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วนะครับ เวลาผ่านไปไม่นานเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจครับเข้ามาตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุรวมถึงนำร่างนะครับของผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเก็บหลักฐานอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มีการส่งร่างนี้ครับไปทำการชันสูตรนะครับเพื่อระบุตัวตนแล้วก็หาข้อมูลอื่นๆมาประกอบ จากการชันสูตรเนี่ยพบว่า ผู้เสียชีวิตเนี่ยอายุราวๆ30ปีครับแล้วก็มีร่องรอยการถูกทำร้ายอย่างรุนแรงบริเวณหน้าผากนะครับริมฝีปากด้านบนแล้วก็จมูกอีกด้วยคือต้องบอกว่าสภาพศพโดยรวมนะครับเพื่อนๆมันยังดูดีมากๆครับทีมแพทย์ชันสูตรเนี่ยพบว่าศพเนี่ยแทบไม่มีกลิ่นเน่าเหม็นเลยครับผิวหนังของศพเนี่ยยังคงแบบเป็นสีขาวๆซีดๆไม่ได้ดูเละอะไรมากแถมอวัยวะหลายส่วนเนี่ยยังไม่มีร่องรอยของการย่อยสลายอีกด้วยดังนั้นครับสาเหตุเนี่ยที่คาดว่าเป็นอย่างนั้นเนี่ยพวกเขาเชื่อว่าเป็นเพราะว่าศพเนี่ย มันจมอยู่ใต้ทะเลสาบครับซึ่งใต้ทะเลสาบเนี่ยอุณหภูมิของน้ำเนี่ยมันเย็นมันหนาวเย็นมากๆทำให้สภาพศพเนี่ยสามารถที่จะคงรูปครับสภาพศพก็เลยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบทีเดียว อย่างไรก็ตามด้วยความที่ศพศพนี้น่าจะจมอยู่ในน้ำเป็นระยะเวลานานนะครับมันทำให้ร่างกายของผู้เสียชีวิตเนี่ยไปทำปฏิกิริยาทางเคมีทำให้เนื้อสัมผัสของศพเนี่ยมันคล้ายๆกับสบู่ก้อนครับคือเพื่อนๆจินตนาการเนาะคือมันเป็นเมือกเมือกลื่นๆน่ะพอเวลาสัมผัสสบู่ก้อนไม่รู้ยังใช้กันอยู่หรือเปล่าบางคนใช้สบู่เหลวใช่ไหมครับสบู่ก้อนพอเวลาสัมผัสมันจะเมือกเมือกนะมันจะลื่นๆเช่นเดียวกับศพของผู้หญิงคนนี้เลยครับพอเวลาสัมผัสผิวเธอครับมันจะเมือกเมือกลื่นๆแบบนั้น และแม้อย่างที่บอกครับว่าอวัยวะหลายๆส่วนเนี่ยยังอยู่ในสภาพดีไม่ได้ย่อยสลายใช่ไหมครับแต่ว่าอวัยวะสำคัญอย่างมือของเธอเนี่ยมันกลับย่อยสลายไปแล้วครับสิ่งนี้ก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไม่สามารถที่จะตรวจสอบเธอจากลายนิ้วมือได้เพราะมันมือมันเปื่อยย่อยไปหมดแล้วนะครับเขาต้องไปหาวิธีการแบบตรวจสอบระบุตัวตนด้วยวิธีการอื่นแทนส่วนการหาสาเหตุการเสียชีวิตครับหลังจากที่ทำการชันสูตรอย่างละเอียดแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจครับก็คาดว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยน่าจะถูกทุบตีอย่างรุนแรงบริเวณใบหน้าครับก่อนที่จะถูกรัดคอนะครับจนเสียชีวิตก่อนหลังจากนั้นครับคนร้ายเนี่ยค่อยนำศพเนี่ยมาถ่วงนะครับกับก้อนหินขนาดใหญ่เพื่อให้จมไปไว้อยู่ใต้ก้นทะเลสาบแห่งนี้นี่เองแต่เมื่อเวลาผ่านไปครับไอตัวเชือกอะเพื่อนๆที่มันผูกกับก้อนหินนะเนาะมันก็เปื่อยแล้วก็ขาดครับนั่นทำให้ร่างของเธอเนี่ยก็ลอยขึ้นมาเหนือผิวน้ำได้เพราะว่ามันก็ไม่มีหินในการถ่วงแล้วนะครับและในที่สุดเนี่ยก็ถูกพบ ได้มีการประสานงานไปยังเจ้าหน้าที่พยาธิวิทยาด้วยนะครับให้ทำการตรวจสอบสภาพศพเพื่อคาดคะเนครับช่วงเวลาการเสียชีวิตซึ่งผลก็ออกมาน่าตกใจทีเดียวครับเพื่อนๆเพราะว่าเจ้าหน้าที่พยาธิวิทยาเนี่ยเชื่อว่าผู้หญิงคนนี้ถูกฆาตกรรมและก็ถ่วงน้ำในทะเลสาบนี้มาเป็นเวลากว่า3ปีแล้วครับเพื่อนๆ3ปีแล้วนะครับเพิ่งถูกพบศพ กลับมาที่ด้านของการสืบสวนของคดีนี้เนี่ยโจทย์แรกเลยครับที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยต้องการหาคำตอบให้ได้ก็คือผู้หญิงคนนี้เป็นใครก่อนเพราะว่าถ้าไม่รู้ตัวตนนี่ไม่รู้จะเริ่มสืบจากอะไรเลยใช่ไหมครับใบหน้าเนี่ยมันระบุไม่ได้ครับลายนิ้วมือเนี่ยก็ไม่มีอีกดังนั้นสิ่งที่ตำรวจใช้ในการระบุตัวตนเนี่ยแต่ถ้าเป็นคอคดีฆาตกรรมน่าจะพอเดาได้นะครับสิ่งนั้นก็คือรูปแบบของฟันหรือว่าประวัติทันตกรรมนั่นเองครับจากการตรวจสอบฟันของเธอเนี่ยก็พบว่าเฮ้ยมันมีฟันอยู่ซี่หนึ่งที่มันทำจากทองครับเพื่อนๆซึ่งมันเป็นลักษณะที่มันดูโดดเด่น outstanding ออกมาเลยใช่ไหมครับคือคนปกติคงไม่ได้ทำฟันทองเท่าไหร่เนาะดังนั้นฟันของผู้เสียชีวิตรายนี้ครับทำจากทองคำครับซึ่งมันก็พอที่จะสโคปดาวลงมาได้เนาะว่ากลุ่มผู้ต้องสงสัยว่าน่าจะเป็นผู้เสียชีวิตคนนี้เนี่ยจะเป็นใครโดยดูจากลักษณะฟันนี้ ตำรวจครับก็เลยต้องการที่พึ่งครับเขาได้ส่งรูปครับฟันซี่เนี่ยออกไปหาหมอฟันครับหรือว่าทันตแพทย์เนี่ยกว่า 5,000 คนในเมืองแถวๆนั้นเลยเพื่อช่วยกันสำรวจครับว่ามีหมอฟันท่านใดบ้างนะที่เคยทำฟันให้คนไข้ลักษณะนี้หรือว่าเคยเจอคนไข้ที่มีลักษณะฟันเป็นทองคำแบบนี้ครับ ในที่สุดหลังจากใช้เวลาถึง14เดือนเลยนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่าใช้เวลาแป๊บเดียวเนาะ14เดือนเลยเนี่ยปรากฏว่ามีทันตแพทย์ท่านหนึ่งครับจากโฟกสตันรัฐเซา ดาโกตานะครับได้ทำการติดต่อกลับมาโดยทันตแพทย์ท่านนี้ครับได้ทำการยืนยันว่าเขานี่มีประวัติทันตกรรมครับที่มันตรงกับภาพที่ตำรวจส่งมาแบบไม่ผิดเพี้ยนเลยครับโดยเจ้าของประวัติทันตกรรมที่ว่าเนี่ยเป็นผู้หญิงคนหนึ่งครับที่มีชื่อว่าแฮร์รี่เอลลิงเวิร์ดครับ เอาละคราวนี้เหมือนเราจะได้ชื่อแล้วนะครับว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยคาดว่าคือคุณแฮร์รี่นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยต้องทำไง คราวนี้รู้ตัวตนแล้วใช่ไหมครับก็ทำการสืบประวัติเธอแล้วก็ได้ข้อมูลที่มันน่าสนใจมากๆครับเพื่อนๆคุณแฮร์รี่เอลลิงเวิร์ดเนี่ยมีชื่อเต็มๆนะครับว่าแฮร์รี่เลเทมเอลลิงเวิร์ดครับเธอเกิดเมื่อวันที่8มกราคมครับปี 1901นะครับที่กรีนวิลล์มูริงเบิร์กเคนตักกี้รัฐสหรัฐอเมริกานะครับโดยเธอเนี่ยมี ประวัติการแต่งงานแล้วก็หย่าร้างมาแล้วถึง2ครั้งครับหลังจากหย่าร้างมา2ครั้งเนี่ยเธอก็ได้เดินทางกลับมาทำงานนะครับเป็นเด็กเสิร์ฟครับอยู่ในโรงแรมเล็กๆแห่งหนึ่งแถวแถวทะเลสาบเครเซนแห่งนี้นี่เอง และที่นี่ครับเธอได้พบกับผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่ามอนตี้เอลิงเวิร์ดครับและคุณมอนตี้เนี่ยก็ได้กลายมาเป็นสามีคนที่3ของเธอทั้งคู่ได้แต่งงานกันในวันที่16มิถุนายนปี1936คุณมอนตี้เนี่ย คนที่เป็นผู้ชายเนี่ยเขามีอาชีพเป็นคนขับรถขนเบียร์ครับซึ่งตัวเขาเองจริงๆก็ไม่ได้เป็นคนที่เลวร้ายอะไรแต่ปัญหาก็คือคุณมอนตี้เนี่ยเป็นคนที่ติดสุรามากๆเลยครับและทุกๆครั้งเลยนะที่เขาเมาเนี่ยมอนตี้จะกลายร่างทันทีครับจากคนแบบเป็นคน nice เป็นคน friendly เป็นคนปกติเนี่ยพอดื่มเหล้าเหล้าเข้าปากปุ๊บพอเริ่มเมาปุ๊บเปลี่ยนไปอีกคนนึงครับกลายเป็นคนฉุนเฉียวเกรี้ยวกราด aggressive ครับแล้วก็โมโหร้ายมากๆสิ่งนี้มันได้สร้างปัญหาครับให้กับชีวิตหลังแต่งงานของทั้งคู่เป็นอย่างมากทั้งคู่นี่มักจะทะเลาะกันทุกๆครั้งเลยครับที่คุณมอนตี้เนี่ยดื่มสุราแถมอย่างที่บอกไปคุณมอนตี้เนี่ยติดเหล้ามากครับดังนั้นมันมีช่วงเวลาในการเมาเนี่ยเยอะมากๆรวมไปถึงประเด็นการชู้สาวเนี่ยก็เป็นประเด็นแบบที่ถูกเอามาทะเลาะกันในครอบครัวนี้อยู่บ่อยครั้งซึ่งแน่นอนครับว่าพอมีการทะเลาะกันเนี่ยฝ่ายที่ถูกทำร้ายก็คือคุณฮอลลี่ครับคุณแฮนลี่นี่เองที่เป็นฝ่ายผู้หญิงนะไม่มีทางที่จะไปสู้แรงของคุณมอนตี้ได้มีครั้งหนึ่งครับที่เรื่องราวการทะเลาะวิวาทกันแล้วก็ทำร้ายร่างกายเนี่ยมันไปถึงหูของตำรวจเลยนะครับ โดยตอนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็แนะนำครับบอกว่าเฮ้ยทะเลาะกันแบบนี้อยู่กันไม่ยืดหรอกอย่าร้างกันดีกว่าครับจะได้ไม่ต้องเกิดปัญหาดีกว่าจะต้องมาทะเลาะกันแล้วก็มาทำร้ายร่างกายกันแบบนี้นอกจากนี้ครับเพื่อนๆของคุณเฮนรี่เองเนี่ยก็มองว่าเฮ้ยบางทีเธอมาทำงานเนี่ยในสภาพหน้าตาดูไม่ได้เลยครับยับเยินมากๆแบบหน้าตานี่ฟกช้ำดำเขียวร่างกายก็มีแต่แบบรอยเป็นจ้ำเป็นจ้ำเป็นจ้ำเต็มไปหมดอยู่หลายแห่งหนักสุดครับมีอยู่ครั้งหนึ่งที่แบบเบ้าตาเธอเป็นสีม่วงเลยครับคือดูออกเลยว่าโดนต่อยตามานะครับแน่นอนว่าเพื่อนๆก็รู้แหละครับว่าน่าจะโดน นายมอนตี้เนี่ยต่อยมาที่เบ้าตาอย่างไรก็ตามครับเพื่อนๆเนี่ยก็ได้แต่แสดงความเป็นห่วงเนาะแต่ทั้งหมดเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับคุณแฮนลี่เองนะครับว่าเธอเนี่ยจะตัดสินใจหย่าร้างกับนายมอนตี้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นครับตำรวจนะครับก็เลยหลังจากที่รับเรื่องนี้มาเนี่ยพวกเขาก็พอรู้ประวัติของคุณแฮนลี่เนี่ยก็ไปตามหาเพื่อนๆของคุณแฮนลี่ก่อนครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็ได้มาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะครับซึ่งก็ให้ข้อมูลที่น่าสนใจมีพยานคนหนึ่งครับได้แจ้งว่าเธอเนี่ยเห็นคุณแฮนลี่เนี่ยครั้งสุดท้ายในวันที่ 22 ธันวาคมปี 1937 ครับตอนนั้นเนี่ยก่อนที่เธอจะหายตัวไปเนี่ยคุณแฮนรี่ได้บอกว่า ตัวเธอกำลังจะกลับไปที่อพาร์ตเมนต์เพื่อไปรอมอนตี้สามีของเธอนะครับเพราะว่าสามีของเธอเนี่ยออกไปงานปาร์ตี้ที่พอร์ตทาวเซนนะครับแล้วก็ยังไม่กลับมาตัวเธอก็ขอไปรอที่ห้องพักก่อนซึ่งดูจากประวัติความรุนแรงที่คุณมอนตี้เคยทำกับคุณฮอลลี่ไว้เนี่ยบวกกับคำให้การต่างๆนานาเนี่ยแน่นอนว่ามอนตี้เนี่ยตกเป็นผู้ต้องสงสัยของคดีฆาตกรรมคุณแฮนรี่ภรรยาของเขาทันทีครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็พอได้ตัวผู้ต้องสงสัยแล้วก็คือนายมอนตี้คนนี้ก็เริ่มออกตามหาตัวทันทีใช่ไหมครับและไม่นานนักครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไปเจอเขาที่ลองบีชรัฐแคลิฟอร์เนียครับตอนนั้นเนี่ยมอนตี้เองกำลังอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาก่อนนะครับว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงเพื่อที่จะได้ควบคุมตัวเขาครับมาให้ปากคำที่สถานีตำรวจซึ่งแน่นอนว่าเบื้องต้นเนี่ยมอนตี้นี่ปฏิเสธทุกอย่างเลยครับปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเขาบอกว่าตัวเขากับเฮนรี่เนี่ยคือหย่ากันมาตั้งนานแล้วและอีกอย่างนึงคือเขาเชื่อว่าศพนั้นที่เจอเนี่ย ไม่ใช่ศพของเฮนรี่หรอกเขาเชื่อว่าเธอเนี่ยน่าจะยังมีชีวิตอยู่สักที่ไหนที่หนึ่งครับบนโลกใบนี้อย่างแน่นอนมอนตี้ยังบอกอีกว่าเนี่ยเอาจริงๆเขาเห็นเธอเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะดังนั้นเธอจะกลายเป็นศพเมื่อ3ปีที่แบบถูกฆ่าเมื่อ3ปีที่แล้วได้อย่างไรครับซึ่งตรงนี้มันขัดแย้งกับหลักฐานที่มีนะครับก็คือข้อมูลจากทันตกรรมใช่ไหมครับที่ส่งให้หมอฟันเข้ามายืนยันเรื่องของรูปแบบของฟันว่าเป็นแบบเดียวกับศพอย่างแน่นอนแถมทางตำรวจครับอย่างที่บอกว่าได้มีการติดต่อเพื่อนๆของแฮนรี่ไปใช่ไหมครับเพื่อนๆเนี่ยก็เข้ามายืนยันศพด้วยนะครับโดยพวกเธอเนี่ยมั่นใจเลยนะว่าศพนี้เป็นแฮนรี่แน่นอนเพราะว่าพวกเขาจำเสื้อผ้าได้ครับพวกเขาบอกเสื้อผ้าเนี่ยเป็นเสื้อผ้าของแฮนรี่อย่างแน่นอนพวกเธอจำได้อย่างแม่นยำดังนั้นครับทั้งข้อมูลทางด้านทันตกรรมและปากคำของเพื่อนของคุณแฮนรี่เนี่ยมันดูมีน้ำหนักใช่ไหมครับมันดูน่าเชื่อถือกว่าคำพูดลอยๆของนายมอนตี้อยู่แล้วคือนายมอนตี้ไม่ได้มีหลักฐานอะไรเลยแค่บอกว่าเฮ้ยเจอเธออยู่ไม่กี่วันมันก็ดูแบบมันดูไม่น่าเชื่อถือครับสิ่งที่ตำรวจต้องตามหาให้ได้ตอนนี้ก็คือหลักฐานครับหลักฐานที่มันหนาแน่นพอที่จะมัดตัวนายมอนตี้ให้อยู่หมัดและหลักฐานเอาจริงๆมันก็ไม่ได้มีตัวเลือกมากมายนะครับแต่ในตัวเลือกไม่มากมายครับเพื่อนๆมันกลับมีหลักฐานเด็ดอยู่ครับหลักฐานเด็ดนั้นเพื่อนๆพอจะเดาได้ไหมครับอาจจะเดายากนิดหนึ่งเนาะหลักฐานเด็ดอันนี้ก็คือ เชือกนั่นเองครับเศษเชือกเนี่ยเพื่อนๆจำได้ใช่ไหมว่าตำรวจเนี่ยสันนิษฐานว่าแฮนลี่เนี่ยน่าจะถูกฆาตกรรมใช่ไหมแล้วก็นำมาถ่วงน้ำผูกเชือกไว้กับหินดังนั้นครับต่อให้เชือกขาดไปเนี่ยเชือกมันก็ไม่ได้แบบย่อยสลายหายไปในทะเลสาบใช่ไหมครับมันยังมีเศษเชือกครับที่มัดตัวคุณฮอลลี่อยู่ตำรวจได้เก็บเศษเชือกอันนั้นไว้ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้พยายามนะครับหาข้อมูลเกี่ยวกับเชือกอันนั้นด้วยและในที่สุด เขาได้พบกับเจ้าของร้านคนหนึ่งซึ่งเปิดร้านแถวแถวทะเลสาบเครเซนในจุดที่เกิดเหตุนี้เองเจ้าของร้านคนนี้เขายืนยันเลยนะครับว่าเขาเนี่ยเคยเจอนายมอนตี้ครับเขาจำนายมอนตี้ได้โดยในวันนั้นเนี่ยนายมอนตี้ได้มายืมเชือกจากร้านเขาครับซึ่งเป็นความยาวประมาณ50ฟุตหรือว่าราวๆ15เมตรนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไม่เจอนายมอนตี้อีกเลยคือพูดง่ายๆก็คือมาขอยืมเชือกหน่อยแล้วก็ไม่เอามาคืนครับแล้วก็หายหัวไปเลยครับพูดง่ายๆ ความโชคดีคือเจ้าของร้านยังมีเชือกแบบนั้นอยู่ครับยังมีเชือกแบบที่นายมอนตี้เนี่ยเคยยืมไปอยู่เจ้าหน้าที่ก็เลยนำเชือกที่พบที่ศพของคุณฮัลลี่เนี่ยไปทำการเปรียบเทียบครับกับเชือกที่ร้านค้าแห่งนี้และปรากฏว่า เชือกมันเป็นเชือกชนิดเดียวกันแบบเป๊ะๆเลยครับเพื่อนๆสิ่งนี้เองครับได้กลายเป็นหลักฐานนะครับในการมัดตัวนายมอนตี้ให้ดิ้นไม่หลุดนายมอนตี้เนี่ยถูกนำตัวครับไปขึ้นไปพิจารณาคดีในขั้นศาลนะครับโดยระหว่างพิจารณาคดีฆาตกรรมเนี่ยนายมอนตี้ยังคงเหมือนเดิมครับเขายืนกรานปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเหมือนเดิมจากที่พยานนะครับได้ให้การว่าเธอเนี่ยพบเห็นฮอลลี่ผู้เสียชีวิตเนี่ยครั้งสุดท้ายในวันที่ 22 ธันวาคมโดยในวันนั้นเนี่ยฮอลลี่ได้บอกกับตัวเธอครับได้บอกกับพยานว่าฮอลลี่เนี่ยจะกลับอพาร์ตเมนต์ไปนะครับเพื่อไปรอนายมอนตี้อย่างที่พี่แฮมเล่าไปตอนต้นจำได้ใช่ไหมครับ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ครับก็มีการพูดถึงประเด็นนี้ในขั้นศาลด้วยนายมอนตี้ก็บอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงนะคือวันนั้นครับเขาก็บอกว่าเขาได้พบกับฮอลลี่จริงๆโดยตอนที่เธอกลับไปที่อพาร์ตเมนต์น่ะในวันนั้นจริงๆเขาไม่ได้ออกไปเที่ยวนะแต่เขายังอยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งนั้นอยู่นั่นแหละในตอนที่เธอกลับมาจากที่ทำงานเนี่ยเขาก็ยังเจอเธออยู่แต่ว่าหลังจากที่กลับมาได้เนี่ยปรากฏว่าทั้งคู่มีปากเสียงกันครับพวกเขาก็เลยทะเลาะกันอย่างรุนแรงก่อนที่มอนตี้บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยจะเดินออกจากอพาร์ตเมนต์แล้วก็เดินทางเข้าตัวเมืองไปแต่พอหลังจากที่เขาสงบจิตสงบใจได้เนี่ยเขาก็กลับมาที่อพาร์ตเมนต์อีกครั้งหนึ่งแต่เขาพบว่าหลังจากกลับมาแล้วเนี่ยฮอลลี่ก็ไม่อยู่แล้วครับไม่อยู่ที่ห้องอีกแล้วและหลังจากนั้นเขาก็ไม่พบเจอเธอเลยและเขาก็คิดว่าฮอลลี่เนี่ยน่าจะทิ้งเขาไปแล้วล่ะครับน่าจะทิ้งเขาไปอยู่กับคนอื่นละหรือไม่ก็ย้ายที่อยู่ไป ซึ่งจากคำให้การของนายมอนตี้ในขั้นศาลเนี่ยถ้าเพื่อนๆจำได้มันขัดแย้งกับสิ่งที่เขาเคยพูดกับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับเขาเคยบอกว่าเขาเพิ่งเจอฮอลลี่เมื่อไม่กี่วันนี้เองจำได้ใช่ไหมครับแต่พอมาพูดในขั้นศาลบอกว่าวันนั้นพอกลับมาทะเลาะกันเข้าไปในเมืองพอกลับมาปุ๊บก็ไม่เจอฮอลลี่อีกแล้วนับตั้งแต่วันนั้นซึ่งมันเป็น conflict ละครับมันเป็นการให้การที่ขัดแย้งกันเองทางฝ่ายอัยการครับก็มีการซักถามเพิ่มเติมนะครับเรื่องของประเด็นความรุนแรงแล้วก็การทำร้ายร่างกายที่เกิดกับฮอลลี่ด้วยซึ่งแน่นอนว่ามีพยานมากมายครับที่พบเห็นร่องรอยต่างๆตามเนื้อตัวของเธอหรือตามใบหน้าของเธอซึ่งมอนตี้ตรงนี้เขาก็ยอมรับนะครับเขาบอกว่า เขากับฮอลลี่เนี่ยทะเลาะกันบ่อยครับแล้วก็มักจะลงเอยด้วยการที่เขาเนี่ยไปทำร้ายร่างกายเธอแต่ถึงขนาดนั้นเนี่ยเขาก็ไม่คิดจะเคยจะฆ่าเธอเลยนะเขาเนี่ยแค่ทำร้ายเพราะว่าเขาเนี่ยควบคุมอารมณ์ไม่ได้เขาโกรธเขาก็เหมือนบันดาลโทสะออกมาแต่ว่าถ้าจะให้ถึงขั้นฆ่าแกล้งกันเนี่ยไม่มีความคิดนี้อยู่ในหัวของเขาครับอย่างไรก็ตามเนี่ยหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจครับได้นำหลักฐานต่างๆพร้อมกับพยานนะครับมาให้การต่อศาลเนี่ยมันก็ทำให้นายมอนตี้เนี่ยหลังจากที่ถูกไล่ไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะหาข้อแก้ตัวไม่ได้แล้วก็พูดไม่ออกในที่สุดครับ สุดท้ายหลังจากที่จำนนด้วยพยานหลักฐานนายมอนตี้ก็ทำการรับสารภาพนะครับเขาได้เล่าว่าในวันนั้นเนี่ยเขากับฮอลลี่เนี่ยก็ได้เจอกันจริงๆครับแล้วก็มีปากเสียงกันรุนแรงจริงๆก่อนที่สุดท้ายเขาก็จะตัดสินใจลงไม้ลงมือกับเธอเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าครั้งนี้เนี่ย มันอารมณ์มันแบบพุ่งปรี๊ดนะครับเขาไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองไว้ได้เขาก็เลยพลั้งมือครับ ไปบีบคอเธอเนาะแล้วก็ทุบตีเธอจนกระทั่งเธอเนี่ยเสียชีวิตตอนนั้นเองครับเขาก็เลยเหมือนพอลงแบบพลาดฆ่าภรรยาตัวเองมาแล้วก็เลยแบบตกใจครับได้สติกลับมาตอนนั้นเขาก็เลยคิดว่าเขาต้องทำการกำจัดศพครับต้องทำการซ่อนศพณที่ใดที่หนึ่งที่ไม่มีใครหาเจอเขาก็เลยนำผ้าปูที่นอนนะครับมาทำการห่อศพแล้วก็ขับรถไปยังทะเลสาบเครเซนครับจากนั้นก็ใช้เชือกเนี่ยมัดศพเอาไว้กับก้อนหินขนาดใหญ่เพื่อถ่วงน้ำโดยหวังว่าเธอจะอยู่ภายใต้ทะเลสาบเครเซนนี้ไปตลอดกาลโดยที่ไม่มีใครมาค้นพบนะครับ คณะลูกขุนเนี่ยใช้เวลาราวๆ4ชั่วโมงครับในการพิจารณาคดีนี้ก่อนที่จะมีคำพิพากษาว่ามอนตี้เอลิงเวิร์ดคนนี้มีความผิดจริงนะครับในฐานฆาตกรรมผู้อื่นโดยมิได้ไตร่ตรองไว้ก่อนครับโดยเขาเนี่ยจะถูกตัดสินนะครับจำคุกตลอดชีวิตครับ มอนตี้เนี่ยยังใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำรัฐวอชิงตันนะครับ ก่อนที่ในอีก32ปีต่อมาเนี่ยเขาก็จะเสียชีวิตในคุกนะครับก็คือแบบอยู่จำคุกไปได้จริงแค่32ปีแล้วครับในวันที่5พฤศจิกายนปี1975เนี่ยเขาก็เสียชีวิตไป หลังจากที่เรื่องราวนี้ครับถูกนำมาเผยแพร่เนาะมันก็เรียกว่าเป็น Talk of the Town ครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่แปลกประหลาดมากๆเลยก็มีคนตั้งฉายาให้กับคุณฮอลลี่ด้วยนะครับว่า The Lady of the Lake ครับหรือว่าพูดง่ายๆก็คือเป็นแบบหญิงสาวแห่งมหาสมุทรอะไรประมาณนี้เพราะว่าเธอเนี่ยต้องจมอยู่ภายใต้มหาสมุทรอย่างโดดเดี่ยวครับตลอดระยะเวลา3ปีกันเลยทีเดียวจนกว่าสุดท้ายเนี่ยเธอก็จะได้รับความยุติธรรมกลับมาใช่ไหมครับ เรื่องราวนี้ก็จบลงไปแบบน่าเศร้านะครับแล้วก็มีพล็อตเป็นหนังเหมือนเดิมนะครับก็พี่แฮมก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องราวที่มันน่าสนใจจริงๆแล้วก็อยากจะนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะครับสำหรับ File Not Found ครับเราออกอากาศทุกวันอังคารแบบนี้เหมือนเดิมนะครับทางช่องของ Mission to Pluto นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Spotify SoundCloud Podbean Apple Podcast ครับสำหรับใครที่ชอบฟังแบบ podcast ชอบฟังแต่เสียงเนี่ยก็สามารถติดตามกันได้นะครับใน Spotify แล้วก็ Apple Podcast นั่นเองเรามีช่องแยกโลโก้สีแดงๆครับตามเข้าไป follow กันได้สำหรับแฟนเพจ Mission to Pluto ก็เหมือนกันนะครับตามเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันได้ในนั้นเดี๋ยวจะมีกิจกรรมดีๆนะครับซึ่งตอนนี้เราเป็น Media Partner กับทาง Night Edge Pictures แล้วนะครับซึ่งเป็นค่ายหนังน้องใหม่ครับที่เน้นหนังสยองขวัญหนังโหดนะครับเชื่อว่าแฟนๆ File Not Found เนี่ยต้องชื่นชอบอย่างแน่นอนใครชอบฟังคดีฆาตกรรมก็น่าจะชอบหนังแบบสยองขวัญใช่ไหมครับแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะเช่นพี่แฮมนะครับ <laughs> ก็จะค่อนข้างไม่ถูกโฉลกนะครับดังนั้นกิจกรรมต่างๆนี้เดี๋ยวพี่แฮมจะลองดูนะครับถ้าไหนเป็นกิจกรรมที่พี่แฮมสามารถร่วมได้ไม่แน่ครับแฟนๆรายการอาจจะได้ร่วมกิจกรรมกับพี่แฮมแล้วก็ทาง Night Edge Picture ก็เป็นไปได้ดังนั้นติดตามกันได้ใน แฟนเพจนะครับของ Mission to Pluto แล้วก็ในอีกแหล่งหนึ่งก็คือในครอบครัวของเราครับ File Not Found Family ตามเข้าไปในนั้นได้นะครับเดี๋ยวถ้ามีเรื่องราวอะไรเนี่ยพี่แฮมจะรีบเอามาบอกคนในครอบครัวก่อนเลยดังนั้นเข้าไปก่อนครับรับรองว่าไปหาตัวพี่แฮมในนั้นได้ไปเจอเพื่อนๆที่น่ารักและก็อบอุ่น แล้วก็เรื่องราวที่น่าสนใจคดีฆาตกรรมต่างๆก็มีคนแชร์ในกลุ่มเช่นเดียวกันดังนั้นไปเจอกันได้ในกลุ่มนะครับสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่วันอังคารหน้าดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะครับสวัสดีครับ พบกับเรื่องราวที่คุณอาจจะหาไม่เจอแต่เราเจอใน File Not Found Podcast Presented by
ศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Series ตุนน้ำลึก ล็อกผิวฉ่ำนาน 72 ชั่วโมง